พลโทหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ยังคงปฏิบัติภารกิจถวายงานสนองพระบรมราชโองการอย่างต่อเนื่อง โดยติดตามขบวนเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในพระราชพิธีและงานสำคัญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลโทหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ เดินทางไปยังสาธารณรัฐอินเดีย เพื่อปฏิบัติภารกิจทางศาสนา ในโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่แดนพุทธภูมิ กำหนดการสำคัญ วันที่ 24 ถึง 26 มกราคม 2569 เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีเปิดโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมสู่แดนพุทธภูมิ ณ โรงแรม Welcome Hotels by ITC Hotels เมืองพุทธคยา วันที่ 28 มกราคม 2569 เป็นผู้แทนพระองค์ไปประกอบพิธียกฉัตร พระพุทธสยัมภูยาน ณ วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช รัฐอุตตรประเทศ การปฏิบัติภารกิจดังกล่าว สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระราชศรัทธา ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ตลอดจนการเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ทางพุทธศาสนา ระหว่างประเทศไทยและแดนพุทธภูมิ